สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแอมนะคะ แอมอยู่ที่บ้านนอกค่ะ และตอนนี้ แอมก็มีอายุ 22 ปี แอมไม่เรียนค่ะ เพราะว่าตอนนี้แอมจบแค่ม.ปลาย และก็กำลังหางานทำ แต่ส่วนมากงานของแอมก็คือช่วยงานพ่อแม่อยู่ที่บ้านค่ะ บ้านของแอมค่อนข้างยากจน แต่ก็ไม่ถึงกับจนมาก หาเช้ากินค่ำค่ะ เรียกอย่างนั้นก็ได้ พ่อของแอมเป็นคนชอบดื่มเหล้า ในทุกๆวัน พ่อจะชวนเพื่อนๆของเขามาดื่มที่บ้านทุกวัน และก็มีแม่ คอยหากับข้าวกับแกล้มมาให้กับพวกเขา เพราะว่าแม่เอาใจพ่อมากเลยค่ะ แต่แอมก็ไม่รู้ทำไม ว่าแม่ถึงเอาใจพ่อ แล้วก็เพื่อนของเขาขนาดนั้น ทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่เลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้แอมมั่นใจ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง แอมเคยสงสัยนะคะ ว่าแม่เข้าไปในครัว แล้วก็มีเพื่อนพ่อค่ะ ชื่อลุงปาโมด เขาเข้าไปทำกับข้าวช่วยแม่ ลุงปาโมดบอกว่าเขาชอบทำกับข้าว แต่พ่อเองไม่ชอบค่ะ พ่อดื่มคอยกับเพื่อนอยู่ข้างนอก วันนั้น ความที่เป็นว่าแอมยังเด็กอยู่ แอมก็เกิดสงสัยนะคะ ว่าทั้งสองคนเข้าไปทำกับข้าวทำไมนานจัง แต่แอมก็ไม่เคยไปดูค่ะ แอมได้ถามพ่อ พ่อก็บอกว่า ทำกับข้าวมันก็นานเป็นธรรมดา ลูกไม่เคยทำได้ไง แอมก็เอาแต่ส่ายหัวแล้วก็หัวเราะค่ะ เพราะว่าแอมไม่เคยทำกับข้าวจริงๆ แอมไม่ชอบอาชีพทำกับข้าวแล้วก็ทำไม่เก่งค่ะ ฝีมือของแม่อร่อยที่สุด แอมเชื่อแบบนั้น และในทุกๆครั้งหรือว่าทุกๆวัน ลุงปาโมดก็จะมาหาพ่อ และซื้อกับข้าวเข้ามาทำในบ้านของเรา แล้วก็มีแม่เป็นลูกมือค่ะ กับข้าวที่ทั้งสองคนทำนั้นอร่อยมากๆเลย แอมยอมรับค่ะ วันนั้นเอง แอมนั่งอยู่ที่พ่อ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง นั่งดื่มอยู่ข้างนอก และแอมเองรู้สึกว่าแอมหิวข้าวมากๆเลยตอนนั้น แอมหิวจนตาลายพร้อมกับบ่นพ่อออกไปด้วย แต่พ่อเองก็บอกให้คอยแม่ แล้วก็ลุงปาโมดทำให้เสร็จก่อน พ่อก็เอาแต่ดื่มค่ะ พ่อไม่ค่อยได้สนใจแอมเลย พ่อไม่คิด ว่าแม่หรือว่าลุงปาโมดจะทำอะไรกัน ตอนนี้แอมโตแล้วค่ะ แอมพอจะคิดได้ ว่าทั้งสองคน เข้าไปทำอะไรกันในครัว ตอนนี้แอมเริ่มเกิดสงสัยแม่แล้วก็ลุงปาโมดขึ้นมาทันทีค่ะ แอมเดินเข้าไปในครัว แต่ก็ไม่เจอทั้งสองคน ทำให้แอมมั่นใจเลยค่ะ ว่าตอนนี้แม่และก็ลุงปาโมดไม่ได้ทำกับข้าว เพราะว่าผ่านไปก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว กับข้าวก็ยังไม่ยกออกมาสักจาน ตอนนี้ แอมเดินหาแม่แล้วก็ลุงปาโมดรอบบ้านเลยค่ะ แอมไม่กล้าบอกพ่อ เพราะกลัวว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะกลัวว่า มันจะไม่ใช่ในสิ่งที่แอมคิด แต่สุดท้าย แอมตัดสินใจไปที่ห้องนอนของแม่ค่ะ แล้วก็ห้องนอนของพ่อ แต่ก็ไม่เจอ แอมเจอที่ไหนรู้ไหมคะ แอมไปเจอที่ด้านหลังค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำ แล้วก็เห็นแม่แล้วก็ลุงปาโมด ทำผิด ทั้งสองคน ทำผิดต่อพ่อค่ะ แอมรู้สึกตกใจมากๆเลยค่ะ ที่เห็นแม่แอมแล้วก็ลุงปาโมดซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อ กำลังอยู่ด้วยกัน นี่แหละค่ะ แอมไม่รู้จะทำยังไง แอมไม่กล้าบอกพ่อด้วย แอมกลัวพ่อเสียใจ และกลัวว่า แม่จะโดนพ่อทำร้าย แอมยอมปล่อยเรื่องนั้นไปเลยตามเลยค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่จบแค่นั้น เพราะว่าลุงปาโมดก็ยังมาวนเวียนอยู่ และนี่แหละค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้ง จุดเริ่มต้นที่ว่า ก็คือแอม เข้าไปขัดขวางทั้งสองคนตอนทำกับข้าว แม่ของแอมเหมือนกับรู้ทันค่ะ เธอก็เลยเดินออกไป และลุงปาโมดตอนนี้ เหมือนกับว่า เขาไม่ต้องการแม่ของแอมแล้ว สายตาของเขาได้มองมาที่แอมค่ะ แอมพยายามบ่ายเบี่ยงออกไปค่ะ ว่าแอมไม่ใช่อย่างแม่ แอมพูดตรงๆเลยค่ะ แต่ลุงปาโมดก็ได้แต่อมยิ้ม เขาบอกว่า เขาเล่นกับแม่เพราะว่ามันตื่นเต้น เพราะว่าแม่ก็ยอมด้วย แต่แอมก็คัดค้านออกไปนะคะ ว่าลุงปาโมดเป็นเพื่อนของพ่อ ทำไมทำกับเมียเพื่อนแบบนั้นได้ ลุงปาโมดบอกว่าเขาไม่ผิดค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับแม่ นี่แหละค่ะ คำพูดนี้ทำให้แอมจุกมากเลย แอมจุกเข้าไปในใจค่ะ เพราะว่าลุงปาโมดเหมือนกับดูถูกแม่ของแอม และตอนนี้ ลุงเขาก็ไม่ลดละสายตาจากแอมเลย ตอนเราทั้งสองคนทำกับข้าวกัน แอมก็ยอมรับนะคะ ว่าแอมไม่เก่งเรื่องนี้ และลุงก็เข้ามาสอนแอมค่ะ แอมตัดเรื่องของลุงและก็แม่ออกไป เพราะไม่อยากจะโกรธมาก แต่สุดท้ายแล้ว คำพูดหยอดหวานๆของลุงปาโมทที่หยอดแอมออกมา ทำแอมรู้สึกแปลกๆค่ะ แอมพยายามมองหาแม่ของแอม แต่แม่ก็ได้เดินออกไปแล้ว แล้วก็ไม่เดินกลับเข้ามาอีก แอมกลัวมากเลยค่ะ ตอนนี้แอมกลัว กลัวว่าแอม จะเผลอใจให้กับลุงปาโมท และแอม ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวได้ค่ะ แอมตัดสินใจเดินออกมาทันที เพราะคิดว่าตัวเองจะหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่แอมเผชิญตอนนี้คือ มันเป็นเรื่องที่แอมต้องการมาในตลอดชีวิตค่ะ แอมยอมรับค่ะ ว่าแอมเคยมีแฟน แล้วก็เลิกกันนานแล้ว ตอนนี้หัวใจของแอมได้แห้งเหี่ยว และก็ต้องการน้ำมาลดหัวใจให้มันชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำหัวใจ จะมีผู้ชายที่สนใจแอมก็คือลุงปาโมทนี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดกับพ่อแอม แล้วก็ทำผิดกับแม่ แต่ว่าแอม ก็จะพยายามหักห้ามใจตัวเอง แต่ความที่แอมหักห้ามใจตอนนี้ มันกลับทำให้ลุงปาโมท เข้ามาใกล้ชิดแอมมากยิ่งขึ้น หัวใจของแอมตอนนี้ มันไม่ได้มีไว้ให้คนอื่นแล้วค่ะ เพราะความต้องการ มันเข้ามาบดบังเอาไว้แล้ว ความต้องการของแอมก็คือ ลุงปาโมทค่ะ แอมยอมรับเลยนะคะ ว่าผู้ชายแก่ๆอย่างเขา มันทำให้แอมรู้สึกตื่นเต้นได้ แอมไม่คิดเลยค่ะ ว่าสเปคของแอม จะเป็นเพื่อนพ่อ แล้วก็เป็นชู้ของแม่ หรือว่าชู้ของพ่อค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่แอมรู้สึกผิดมากๆเลย แอมหักห้ามใจตัวเองไว้ไม่ได้ จนในที่สุด เราสองคน ก็จบกันเหมือนแม่ค่ะ แอมตัดสินใจทำตัวตามปกติ เพราะคิดว่าน่าจะไม่มีใครรับรู้ แต่สุดท้ายแล้ว เหมือนกับแม่แอมก็รับรู้ค่ะ แต่เธอไม่พูด เพราะเธอรู้ดีว่าแอมรู้เรื่องของเธอ และเธอก็รู้ดีว่า ถ้าแอมพูดเรื่องของเธอบ้าง แม่ก็คงจะเสียใจเอามากๆเลยค่ะ พอแอมรับรู้ได้ว่าแม่อาจจะรู้ แอมก็เริ่มตีตัวออกห่างลุงปาโมททันทีเลยค่ะ เราสองคนทำผิดแค่ครั้งเดียว อันนี้แอมรู้ แต่ว่าลุงปาโมทกับแม่ ทำผิดกันกี่ครั้ง แอมไม่ทราบได้ และแอมก็เดินไปบอกกับแม่เลยค่ะ ว่าตอนนี้ แอมรู้เรื่องทุกอย่าง ระหว่างแม่กับลุงปาโมดแล้ว แอมอยากให้แม่หยุด แอมไม่อยากให้แม่ทำผิดอีก คำขอร้องอ้อนวอนของแอมมันได้ผลค่ะ เมื่อแม่บอกกับแอมว่า เธอทำผิดมา เพราะเธอหวั่นไหวให้กับลุงปาโมด และตอนนี้เธอก็รู้สึกผิดมาก เธอบอกว่าต่อไปนี้ เธอจะไม่ยุ่งกับลุงปาโมดแล้ว เธอพูดแค่นั้นค่ะ เธอไม่พูดเรื่องของแอมเลย แอมก็สงสัยนะคะ ว่าแม่ของแอม รักแอมมาก หรือว่า รักแอมมากเกินไป จนทำให้แอมเสียใจแล้วก็เสียคนอยู่แบบนี้ แอมไม่เคยโทษแม่เลยค่ะ เพราะความผิดทั้งหมด แอมขอโทษที่ตัวแอมเองค่ะ ที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่รู้จักคำว่าผิดหรือว่าถูก